ก่อน
วันนี้ลุงเป็นพ่อค้าเหรอ
ได้แล้วปวดหัวมากเลย
ทำไมอ่ะคุณลุง
ลูกค้าเข้าไม่พักเลยเนี่ย
พี่หลงซื้อผง skin หน่อยพี่
skin เหรอชักนมไปยังไงแป๊บนึงนะ
10 กล่องพี่หลงพี่
ชักนมไปแล้วเหรอไม่อยู่ในวอ ชักนมไปแล้วเหรอไม่อยู่ในวอเขาจะเอา
ครับอยู่ยังไม่ไปครับ
ผมเก็บไว้ให้เขานะฝากบอกเขาด้วย
ไงมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วครับ
ผมอยู่เลเวลล่างนะครับชักนมผง skin มีครับร้อยกว่าเศษอ่ะ
กำลังไปครับ
ได้ครับ
ลุงก็โทรหาลุงไปเลยสิ
บอกไปแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะมา
เอา10 กล่องพี่กล่องไม้
กล่องไม้10 กล่อง
เดี๋ยวเข้าวอดิ
ใช่2200พี่เลขอะไร
1218
เท่าไหร่
เท่าไหร่พี่ M1 ใช่ไหม
กระเป๋าเลยนะเรากระเป๋าเลยนะ
2,200พี่
ฮัลโหลครับ ผง skin ยัง
M1 ใช่ไหมครับ
นั้นเท่าไหร่วะผม skin ใหม่
ได้ครับ
รู้ราคา
กล่องละ200,000
ฮะกล่องละแสนหรือเปล่า
เออกล่องละแสน งงหมดแล้วตอนนี้
ผง skin ยังเหลือใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอชักนมมาก่อนได้ไหมครับ น่าจะเจ้าใหญ่เลยคนนั้นอะ
ลงพี่บัตรตีผมเอาอยู่นะพี่เดี๋ยวผมรอคนมาจ่ายเงินแป๊บนึง พี่มีกี่ใบอ่ะ
กูปวดหัวเรียกกูแยกเสียงไม่ออกคุยเรียกกูจางเฮียหัวกูจะระเบิดว่ะคุณดู มึงไปเอายาพารามาให้กูดิ
อยากได้ skin ปืนไม่สนละ ไอ้ดีเลยครับ
เอากี่เสกครับ
พี่หลงมีผง skin เหลือไหมพี่
104ครับ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว บอลลอดอยู่ไหนวะ
1040ครับ
งั้นกูขอรวยคนเดียวนะกูพูดแค่นี้แหละ
ไอ้ดีเลยครับ
218
พี่หลงขายรถจี๊ปไหมพี่
จี๊ปขายออกหมดแล้วครับ
ไม่ทัน
แล้วแท็ก
ขายคันเท่าไหร่
ลอยละไอ้แบ็คเมาเนี่ย
พี่มีแบบตีเกียนพี่หลงพี่
ขายไป3.6 ล้าน
เหนียวมาเหนียวมานี่เพื่อน
ผมครับ
พี่ชายพี่มีแบบตีกี่ใบพี่
ร้อยกว่าใบครับ
โอเคเดี๋ยวมาเอา200พี่เดี๋ยวผมรอคนมาจ่ายแป๊บนึงพี่
ได้ครับได้
ผมจองไว้เลย
โอ้ติดตู้ด้วยพรุ่งนี้มี story ได้ปกติ ติดตัวพี่
มีเหลือกี่คันครับ
อะไรอะไร
พรุ่งนี้เราจะมี story ไหมนะ
สองแล้วได้แล้วเอาอีกที่สามแท็กอ่ะ
ผมเอา2 ล้านครับ
เลงไว้หรือเปล่า
แล้วอะไร2 ล้านเนาะ
ใช่ครับเลขอะไรครับ
เฮ้ยให้ตังค์เลยเหรอ
ใช่ใช่
หมดแล้วใช่ไหมพี่หลง
ผมไปยืมไอ้เหนียวมาละ
218
จ่ายอยู่แล้วไม่มี
ผง skin หมดยังพี่หลง
ยัง
เอาแต่ไม่ท
เอาหมดเลยพี่มีเท่าไหร่
87
ได้พี่เอาหมดเลย
อะไรผมตัว
ID 1601พี่
หมูแล้วนะ4 ล้าน
มันช้าตรงเวลาตลอด
คิดป่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ได้
เท่าไหร่พี่หลง rate เท่าไหร่พี่
74 4
ได้เลย พี่เลยพี่
พี่หลงแลกอะไรมาแลกไม้เหรอ
แลกใช่แลกไม้
สติมาปัญญาเกิดสติตะเลิศกล้วยจะหล่นหาย
ไอ้กรอบใช่ไหม
กรอบเลยวะ
กรอบนี่ไงเวลาโดนปืน
เวลาคนโดน
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่า
โอนแล้วนะพี่หลง
จะมี skin จะมีกรอบขึ้นเหมือนกัน
บัตรแฟชั่นหมดแล้ว
ครับพี่พี่ชาย
แฟชั่นยังไม่หมดครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้คนไหนครับพี่
สูตรขาวยืนอยู่ทางซ้ายตู้ครับกี่ใบใช่
ผง skin ครับพี่
ผม skin หมดแล้วครับ
แล้วบัตรแฟร์เหลือไหมครับพี่บัตรแฟร์
เหลือแต่บัตรแฟร์ครับ
มีกี่ใบครับพี่
มี150 กว่าใบ
มาเท่าไหร่พี่ชาย
เดี๋ยวผมดูราคาตลาดเท่าไหร่
ไปเท่าไหร่วะกูลืมคนดู
ค่าตลาดเท่าไหร่วะ
ปืนโง่อันอื่นมันขายได้เท่าไหร่วะ
เจ็ดพี่ตอนนี้
ไกลปืนพวก
18,000
ปืนอะ
20,000
แสนสองแสนนี่วัด
โอ้ยสองเลยเหรอพี่
18,000อะ18,000มึงเอากี่ใบ
ได้พี่เหมาเลยครับเหมาเลย
เหมาเลยเหรอแป๊บนึง
1354
ขายคนในแก๊งไอเอากี่ใบพี่ได้ขายมึงก่อน
เอา30ครับพี่
สวัสดีครับเฮียผมมาซื้อบัตรตีครับ
เอาอะไร
1642ครับ
แป๊บนึงมึงยืนรอไม่เป็นกันเหรอวะฮะ
ครับครับครับผมขอโทษครับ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 
เสียคนจะรวยเนาะ
เออคนจะรวยเนาะ
218เอาไหมยัง
1218พี่ขายเหลือเท่าไหร่ครับ
ขาย18,000ไง
1218
เอาเลยเหรอ
ครับพี่1354ครับ
ในแก๊งมีใครเอาบัตรแฟชั่นอีกไหมพี่ขาย18,000คนจะเหมาพี่ถามคนในแก๊งก่อน
มีกี่ใบครับพี่
ตอนนี้มี100 กว่าใบอ่ะ
ขอซื้อต่อ
แม่มีคนมีผง skin
มาเลยได้ไหมมาเอาเลยได้ไหมเพราะเหลืออะไรพี่ได้ขายเขาไปเลย
โอนแล้วนะครับพี่540,000
ครับ
อากาศครับ
แบจะเอาเหรอแบเอากี่ใบ
สัก30ก็ได้ครับ
กูอยู่ที่โต๊ะเพื่อน
30
เอาเลย
กระเป๋า679ครับ
อัน
กระเป๋า1218
1218ใช่ไหมครับ
เหี้ยอะไรไม่เหลืออะไรเลยเพื่อน
อันเหนียวพากูบวก
ผมเอา7 อันครับ
หาผง skin มาหนึ่ง13 เศษ
เปล่าเลย
138
มาดิเพื่อนโต๊ะกำลังลั่นเลยเพื่อน
ต้องคุยอะไรใช่ป่าวะ
โต๊ะกำลังลั่นเลยเพื่อน
ผมเอา25
โต๊ะกำลังลั่น
บวกมา3 ล้านแล้ว
1
เป๋า368ครับ
เจ๊กยอมแพ้เจ๊กเอาเงินที่มึงเสียกลับคืนมา
ถูกครับ
พี่เลขอะไรอ่ะ
ครับบอสซื้อผง skin 13 เศษนะครับบอส
โอนไปแล้วนะพี่
เล่นเยอะป่ะตัว
แค่เมื่อกี้ที่กิฟให้ไป
วิสวยโอนให้พี่โอน
แรก
218
ไอ้นาน้ำมาดาวแท็กกูไหนเฮียไม่รู้จะขายนะขายไป
พี่อะไรนะ1218ใช่ไหม
ใช่
ครับพี่ชายลักกี้มีใครขายบัตรแฟชั่นไหมคะ
แบรี่ อากาศ
10,000ได้50 56
ลงเลขอะไรนะ
ต้องเติม20,000ถึงจะได้ skin โง่ๆอันหนึ่งอะ
ผมโอนได้พี่25 ใบ
ไม่เหรอบอส
ขอบคุณครับ
ได้8ใบพี่ให้ไปแล้วใช่ปะ
กูเติม 10,000กูได้ 53นะ
อุ้ยเอาดี
ดวงดี
โอนไปแล้วของผม7ใบ
น่าจะไปออก
ให้ไปยัง
ให้มาแล้วให้มาแล้ว
แต่บอสบท skin อะไรนะ
22ใบพี่
ได้40 กว่า
ตีว่าเติม30,000ได้ skin หนึ่งอัน
ใช่เหรอผมเติม10,000ผมได้ผม skin 30กว่าอันเอง
24พี่
ใช่บอส
มี skin นู้นในเมืองเราถือว่ารวยจัดเลยดิเฮีย
มันประมาณ4 ล้านนะบอสถ้ารับซื้อ4 ล้าน
กลับมาวิ่งเหรอ
ต่อ1218
ผมขายผง skin แดงหมดเลย
ใบละ18,000ใช่ไหมพี่
มีเหลือป่ะ
เดี๋ยวมีคนขายน่ะ9 อันน่ะวงสกิน
เฮ้ยรับให้พี่หน่อย
นมเหลือ40ใบ
ไม่อยาก
ได้ไหม
พี่ระบาย
น่าจะมีความสุขจัดอะแม่งเปิด
เท่าไหร่นะครับพี่ได้ครับเท่าไหร่ก็
กูอยากได้สนับ
1354
โกงอ่ะ
ติดพิษนี่กูเลิก
ได้แชมป์เราก็ได้ไม้ skin มี
218
skin โอ้ครบเลยเฮียดูแรกไอ้นี่แป๊บ
ฮัลโหลอาครับ
ลุงคะหนู1749ครับผม
โอ้ครับ
แล้วเขาควรทำยังไงกับไม้
ปืนหนึ่งไม่ตีสักที
ตอนนี้เราได้ที่สองแน่ๆแล้วนะครับ
พลอยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ซื้ออะไรครับ
เฮ้ยแล้ว
ขอซื้อผง skin อันนึงได้ไหมคะ
skin หมดแล้วอ่ะ
นั่นเด็กครับบอสผมก็มีเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
แล้วบัตรแฟชั่นมีไหมคะ
แฟชั่นเพิ่งหมดเมื่อกี้เลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่หมายถึง
แรกผง skin มาขายนะเก่า
ครับน้องชาย
ครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเป็น
คือผมจะเอากล่องตีวุฒิ20กล่องกล่องอัปเกรดไม้
สายฟ้า
5กล่อง
อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ต้อง
อัปเกรด20
ปกติแค่
ใช่ไหม
ไม่เฮีย
ปืนหรือเปล่า
กล่องตีปืน20กล่องครับเฮีย
เอากระเป๋าเลย
ผมกระเป๋า2239ครับ
ก็กล่องไม้อีก
กล่องอัปเกรดนะพี่เฮียกล่องอัปเกรดนะ
กล่องอัปเกรด
เขียนว่ากล่องอัปเกรดอ่ะอันนี้เฮียขายเท่าไหร่ครับกล่องอัปเกรด
กระเป๋าอะไรอ่ะ
2239ครับเฮีย
กล่องปืน190,000ที่เราดีลกันไว้ถูกไหม
ใช่ครับเป็น3,800,000 20กล่อง
กล่องก็มีกล่องอัปเกรดอีก5กล่อง
ใช่ครับ
ลืมมาตีนะพี่
เกรดมันแป๊บนึงนะ
เอาครับเฮีย
เกรดแอบไหนแล้ววะ แบกล่องอัปเกรดมันขายเท่าไหร่อะแบ
ครับประมาณ100,000
เกรดอัปเกรดแสน
ตีไม้ธรรมดา
อันนึงเหรอเฮีย
อัปเกรด100,000กล่องไม้100,000
4,300,000ใช่ไหมครับ
ไม้แพงกว่ากล่องอัปเกรดเหรอ
เดี๋ยวผมโอนชุดนี้
กล่องไม้ขึ้นไม้อะแพง
เฮียเรียกอะไรครับเฮีย
218ผมเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งหมดมัน4,300,000เฮียเพราะว่ากล่องปืนมา3,800,000แล้วก็บวกอีก500,000เป็น4,300,000ถูกต้องไหมครับ
ว่าไงเพื่อน
ไล่ดีเคมึงเชื่อกูไหม
เชื่อกูเชื่อ
1218
แบงค์หนึ่งแล้วก็เพย์อีกสอง
ฮะ
แล้วก็แบงค์อีกสอง
กล้วยเดี๋ยวมองกันว่าพี่
กล่องอัปเกรดมันเอาไว้ตีอะไรอ่ะกูขอไม่ไปอะไรตอนแรกกูจะไปด้วย
อะไรวะ
เชื่อเลยเดี๋ยว
หนูก็คิดว่าเพเพราะว่าหน้าเมื่อกี้มันออกแบงค์ไปสี่เดียว
ได้ไง
อันนี้กูรู้
1218นะเฮีย
หลายกูเลยทีนี้หลายกูเลยกูงงอะ
นี่เข้าไหมเฮีย
เอาละครับ4,300,000
เอาบัตรตีด้วยเฮียบัตรตีอ่ะเฮียมีเท่าไหร่นะ
แกว่ามี200พี่
200ใช่ไหมผมเอาหมดเลยอ่ะเหลือ3,000ใช่ไหมเฮีย
ใช่
ใช่ครับ เอา
แสนกูแทงดีไหมวะ
600,000ใช่ไหมครับทุกคนเฮีย208 600,000ได้ไหมเฮีย
600,000ถ้วนพี่600,000ถ้วนมัน600,000ถ้วนอยู่แล้ว
โอเค
ลดไปเยอะ
อะไรครับเฮีย
ไม่มาเอาเศษมาด้วยกูให้ไป208อ่ะ
อ๋อโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวผมคิดไว้นึงนะ
ลดมาเยอะนะปกติเขาขาย4,000นะ
เป็น624,000นะเฮีย
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวพี่ต้องเก็บ
แต่อาวุธ 2.0 น่าทำอยู่นะ 2.0 ยากผมว่า น่าใช้ไวเบ5แหละจากมาเชตอนนี้เขายังไม่ให้ตี ตั้งไวเบไว้เกือบพัน แต่มาเชน่าจะตีได้ละ เบ5ก็2ใช้ไว้เบสิน่าตี ต้องรอก่อน ไวเบยังไม่มีนี่ไวเบมันจะหาจากไหนวะ ไอเพชรคาร์ปปะวะ คาร์ปยังไง
พี่เริ่มมีกระสุนขายไหม
อะไรนะ
กระสุนอยากได้ตีปืนติดแต่ไม่มีกระสุน
ขาย13,000
พี่มีกี่แม็กอะ
ขายกล้องอะ
น้องเอา10 กล่องละกัน
31218
น้องจำเลขได้แล้ว1218
ประตู
โอเค
ต้องจำได้ละ
พี่เริ่มชื่ออะไรนะขออีกรอบนึงจะจำขึ้นใจ
จำ ไม่ต้องจำก็ได้
เอา ระดับน้องอ่านอังกฤษเก่งจะตายเดี๋ยวก็อ่านเอา ขอบคุณครับ
คนไหนรับ copper ครับพี่คนไหนครับ
คนไหนขาย copper 3 กล่องครับ
เริ่มซาแล้วว่ะเดี๋ยวตลาดมันเริ่มซาแล้วขอโพสต์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะหรืออะไรบ้างวะ
พี่หลงมี
พี่หรือเปล่าครับที่รับ copper
สามกล่องใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรนะ
มาตอนนี้ครับ
พริก
ล็อกพิกครับมีเอาเท่าไหร่
พี่ขายอันเท่าไหร่
7,000เนี่ย
7,000หรอ
ใช่ใช่ทำแกง
ได้ไหม
อะไรนะ
5อะไรเงี้ย
เอากี่อันนะ
เอาสัก100 อัน
100 อัน100 อันที่ให้ rate ได้6,000นะน่าจะ
เกินน่ะ
หาตังค์
อ๋อพี่จะเก็บไปงานเองด้วยใช่ไหม
ใช่มี400แล้วเดี๋ยวมีคนในแก๊งมา
ได้ยินเสียงข่าวจังเลยอะครับ
พันเต็มที่อะได้6,000น้องชายซื้อไป7,000ผมว่ายังไงก็คุ้ม
แต่ง
ตามครับไม่ได้ยินครับ
มีกล่องตีไม้ขายไหมครับ
ครับ
กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องตีไม้กล่องละ200,000ครับแป๊บนึงนะกล่องตีไม้แสนหนึ่ง
เอากล่องหนึ่งครับ เลขอะไรครับพี่
ใช่เหรอวะคนดูกล่องละแสนมากกล่องตีไม้เลข1218ครับเรากระเป๋าเลย
657ครับ1218ใช่ไหม
ใช่ครับขอบคุณครับพอแล้ว
ครับผม
เจ็ดเฮด ของคืนเจ็ด แดง
เพชรขาวไหมผมมีขายตั้ง2 เม็ดแน่
ไปขายเหรอ
พี่ละใช่พี่รับไหม ซื้อหน่อยน้องไม่มีเงินเหลือแล้ว
ขายไม่ออกเลย
อ้าวพี่รับน้องไปขายเนี่ย เอาง่ายเพชรผมไม่เหมือนพี่ เพชรผม limited edition มีคนเดียว2 เม็ด พี่รับได้ไหมเพชรศักดิ์สิทธิ์ รับไปขายได้ขายออกขายไวอ่ะจริงพี่ พี่ไม่รับจริงหรอผมไม่มีตังค์ใช้แล้วนะ พี่ต้องรับแล้วแหละ
ครับ
ตรงไม่ได้ผมไม่มีเงินใช้แล้วเนี่ย
ไม่กี่เม็ดอะ
5,000มี2 เม็ดครับพี่เลิฟ
25,000
ได้พี่ได้2 เม็ดเป็น50,000
218
โอ้ยเยียบ
ได้ไปกับกูสักที เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนพรุ่งนี้ครับเมื่อกี้ผมไปมาแล้วบอกว่าต้อง peak time
เลข2390พี่เลิฟ เลขของครับไปแล้วครับ
เสียงเบาเหรอแป๊บนึงนะ ผมลดไมค์ไว้ใน stream OBS นะ ไมค์ Windows มันชอบลดเองว่ะอะไมค์ร้อยละ ฮัลโหล ได้ยินยังฮัลโหล ลั่นยัง ไมค์ร้อย เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป 3M 60กล่องไม้ไม่ค่อยออกเลยวะ ไอ้กล่องปืนนะคนซื้อเยอะนะกล่องอัปเกรดด้วย แต่ขายเรื่อยๆราคาที่ผมตั้งมันน่าจะราคาตลาด เผลอๆอาจจะบางอย่างอาจจะถูก ใครได้แบบช่วงตอนที่กูแบบร้อนๆหน่อยก็โชคดีไป ถ้ามาซื้อตอนเนี้ยได้ของถูกแต่ถ้าหลังจากเนี้ยถ้าไม่รีบอ่ะอาจจะแบบ ไม่ถูกละ ราคากลาง อย่าว่าแต่ตลาดพังอะไรกูก็พังเหมือนกันไม่ใช่กูยืนแบบ ปวดหัว ข้อความเข้าไม่หยุดคนเดินมาทักเสียงตีกันโอ้ สมองกูเกือบพังอ่ะ คนในประเทศกี่คนนะ475ก็มาขายที่ช่วง peak time อะผมว่า คนน่าจะลั่นๆอยู่ช่วงนั้นอะ ตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะจะ 2:00แล้วไอ้เหี้ย
ยังครับพี่ผมจะไปเอารถอ่ะ
เออกูลืมเลยมา
ได้พี่ไปกับผมเลยครับ มีกี่ M แล้วครับ
อันนี้มันจบแล้วใช่ปะแข่งอ่ะ
จบแล้วครับพี่
ที่ไปเปลี่ยนรถไปเจออะไรไปเจออะไรเขียวได้น้อง
ได้ครับ
ไอ้ละไปแล้วเหรอวะไม่มาเอาแท็กวะละ ไอ้ละไปพักแล้วเหรอไอ้คีระ โอ้บิดรถกูแล้วอย่างงี้ ไม่ได้รอมันก่อนดิพี่ดิวมันไว้แล้วเดไอ้ละ
พี่หลงในล็อกพิกครับพี่กี่อันครับ
มี400อ่ะมี400อ่ะ เอาไอ้กูขอเก็บไว้สัก100นะ
ได้ครับได้
มึงแบ่งกันได้บ้างเนี่ยกูขายให้ได้300มึงแบ่งกันเลยว่าใครจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ตกมีให้ผมสักเอ็มไหมพี่
เทลพี่เปิดไม่ได้รถอะเทลแล้วพี่เปิดได้รถพี่ก็ให้ได้อยู่อะ พี่จะเก็บเงินไปซื้อรถประมูลนะเด
ผมว่าพี่ได้หนึ่งคันนะแน่ๆ
50 ล้านก็ได้แล้วหนึ่ง รถประมูลแดม
มีใครเอาผง skin ไหมมี15อันกูจะเอาตังค์ไปซื้อ ที่งัดฮัลโหลเพื่อน
184756
06ครับ
กินไหมกูจะไป
เอาแต่เบียร์อะไรก็ได้พี่
กูจะไปซื้อที่งัดฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเฮ้ย
มีคันหนึ่งอ่ะสวยอยู่เนี่ยคันเนี้ย
ผง skin ไม่มีใคร
704เหรอ
ใช่ครับ1706ครับ ID ผม1706
ทะเบียน756ได้อยู่
กูบวกมา 6M แล้วเพื่อน
184
277เพื่อน
กูจะเล่นอีกตาแล้วกู
เอ้ยเดี๋ยว277เพื่อน
ก็บอกนะ
1706พี่
ด้วยข้อหาที่กูตามมึงตอนนั้น
เรียบร้อยครับ2คัน
มึงไม่อยู่กูไหลแต่ละ7-8 ตาเนี่ยยังไม่พลาดเลยตาตอนเนี้ย
เพื่อนกูเชื่อมึงได้ไหมเพื่อน
อันนี้เก็บไว้ให้ละ
มึงจำมันมึงที่มึงพามันเสียได้ไหมไอเหนียวมันมั่นใจอะไรวะคำเนี่ยกูได้ยินเลยเต็มสองหูกูเลย
พี่หลงอยู่ไหนพี่หลง
เดี๋ยวพี่กลับไปเรเบลพี่มาเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนรถ
ผมกำลังไปเรเบล
เจ้ามันทรงเดิมเลยนี่หว่าเฮียพอเสียเริ่ม
ฮูด ฮูดเราเลขอะไรอ่ะมีใครจำได้ป่ะฮูดเราอ่ะ
ฮูดเหรอพี่ได้400นิดนี่แหละ
400 ลิตรเดียวอ่ะ
420 421พี่บอลเนี่ย
เอาพี่หลงไม่ได้รถหรอครับเอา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 
เจ็ด100 อันนะพี่หลอดพี่ชาย พี่หลอด พี่จะได้7 100 เมตรนะเพราะว่า
200ไหมวะ
ก็ไม่ก็สอง
ใครไว้โอ๊ตเด็กวัดป่าวะโดเนทมาเมื่อกี้
ยังไงวะ
หนึ่งหลังมันใช้ล็อกสองอัน
ทำไมกูไม่ได้รถทำไมแต่กูมีเงิน มีกรวยอะไรบ้าง
รู้ก่อนว่าถ้าพลาดน้อยหรือชนะ
แอบแล้วพี่จะขึ้นอาวุธเนี่ย
ไหนอ่ะ
ใหม่อาวุธใหม่
จังหวะเชื่อใจเหนียว
ไม้ขาวยังไม่ติดเลย
คนละ3 ล้านเหนียวจังหวะเชื่อใจ ไอเทลกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่าให้มึงเลิกกูเจ็บตรงซ้ายหัวนมไงไม่รู้อะ
ไปเกมละ
ต้นโพของมึงอะมันช่วยมึงใช้นี่ไหม ครับ
ใครเอาล็อกปิ๊งมาเอาที่เลเบลนะ
ถามว่าต้นโพของมึงอะมันช่วยมึงใช้นี่ไหมไอ้โง่
โอ้ยโอ้ย
ไม่มีกลวยแต่มีกล้วยครับ
พี่หนึ่งเลเบลแล้วใครเอาอะไรอ่ะ
ฮัลโหลพี่หลงกระเป๋าอะไรครับ300 อัน
1218มึงซื้อคนเดียว300 อันเลยเหรอ
ของพี่หลอด200ไง
อ๋อ
มีอยู่ในตู้อยู่แล้ว500
1218เลท6,000นะ
ครับผม
อัปเกรดบล็อก
ผมกระเป๋า2463
ขอบคุณครับ
ไหลไอเทลไหลเพราะว่าเมื่อกี้กราฟนี้ไปแล้วเว้ยเมื่อกี้กราฟนี้ไปแล้ว
อะไรเราพลิกอะไรนะพี่ชลิได้ยินแบบเมื่อกี้
ที่มันแดงออกมาคู่อะไหลยาว
ใครจะขายเราพลิกครับ
ไม่ได้ขาย
พี่กอเก็บ
ไอ้เหี้ยแบ็คพูด
อย่ามางัดลูกกันเนาะ
มีเจ็ด
มาจน
พี่แต่มันมีอะไรวะ
มึงเจอกูเพ
มึงกู้มากี่
สมาธิหลุดเลย แป๊บนึงหนูสมาธิสั้น
เฉย
มีให้กู
ไหนพูดให้ฟังซิ
มันมีอะไรอีกวะ กันบล็อก
ผมรักพี่นะครับ
แปดได้ไหม
มาถึงอะไรวะ
ถ้ามุนมานี่มึงได้ขอล้านแปดได้ไหม
ไม่ลงเองวะ
เออไม่อยากลงเอง
กูเสียว
พี่เดียว10 ล้านอะคือไปก่อนแล้ว
ขอบคุณครับน้องชาย
อยากลงเลยบอสหลอดขอร้อง
นู่นน่ะขวาขวานู่นน่ะ
ถือว่ากูขอ
ไปเลย
มันได้อยู่แล้วเว้ย
เล่นไปเลย
มันได้อยู่แล้ว
เท่าทุนกับบาร์
ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่คำที่กูพูด
สวัสดีครับตำรวจสวัสดีครับ
มันคือ100%ที่กูจะได้เว้ย
เชื่อมึงนะ500,000ไหมนี่
1M ไอสัตว์
ถ้ามาขายพวกนี้พีคไทม์ น่าจะไม่ได้ stream นะรัดยังมาแต่ขายของ ขออนุญาตพัก
ใจเย็นนะเพื่อน
รวยยังก็รวยแล้วครับแต่ต้องรวยกว่านี้พรุ่งนี้ ยังขายไม่หมดเลยเจ็ดเลย700เม็ด เม็ดละหลาย14,000น่ามีต่ำๆ10 ล้านนะขายหมดอะเจ็ดอะ เพชรอีก3 ล้านเอ้ยเพชรไม่3 ล้านดิเพชรมันเม็ดละ30,000 300เม็ด ก็เกือบ10เหมือนกันนะ ถ้าขายหมดอะ สองอย่างถ้าขายหมดก็น่าจะ20 M ได้ก็ประมาณ70
ขออนุญาตยืมไทยคานยาวเลยนะครับ เราพลิก800 อัน
โอ้ย80ได้เลยเพราะนี่จะมี60ละ
ใช้เป็นกลางหมดครับ
ถ้าขายเจกับเพชรออกหมดก็น่าจะมี80กลมๆ ยังไม่นับอย่างอื่นนะเพราะกล่องอัปเกรดกล่องไม้อย่างเงี้ยยังมีอีกเยอะเลย อย่างละ60กล่องอะ ที่เหลือน่าจะหมดละไม่น่ามีอะไรขายละบัตรแฟชั่นผง skin เกลี้ยง เฮียขายออกอย่างไว ราคาร้อน ไปแล้วครับเดี๋ยวพักแล้วครับคนดู โอ้ลืมเซตอาวุธ
ฮัลโหล
ลืมเซตอาวุธที่นี่เลยวะ
ตัวที่ขาครับ
ตัวที่ขา เราขาดเหรอ
นี่
มีครบหมดแล้วใช่ป่ะขาดตัวนี้เหรอ
เนี่ยมันพอดีแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาตัวที่แขนขวาอีกอันหนึ่ง
ขายเอาเพราะมันไม่ได้กะไอ้นี่เราเปิดเล่นเฉยๆ เอาเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่รู้ราคา
เราซื้อตัวอื่นมาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าอย่าง ผมอย่างตัวข้างบนอย่างนี้ผมแลกอ่ะผมไม่ได้ซื้ออ่ะ
ตีเป็นราคาแฟชั่นก็ได้
ที่ซื้อมาเมื่อกี้กับพี่หลงก็540,000
500,000ก็ได้กลมๆน้องชาย เอาไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่พรุ่งนี้
ได้
คุ้มนะพี่แบร์500,000ไม่ต้องไปสุ่มเองด้วย
เออพี่จะเอามาติดขายข้าง
เดี๋ยวพักแล้วครับ
ได้ครับไว้เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
อุณหภูมิเลย
กูมีอะไรกูขายหมดกูร้อนตังค์
ครบไงให้มันครบ
สวัสดีครับพี่ชาย
โดไม่ขึ้น ลองโดมาสัก1,000ครับเผื่อจะขึ้น โดน้อยๆมันไม่ขึ้น ลองโดแบบเยอะๆดู
กักตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้พี่เยอะแยะไปหมดเลย
ให้กูไปเถอะกูจะออกแล้ว
ไปนอนแล้วเหรอพี่
ใช่พักแล้วครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับออนโดบ๊ายบาย see you again ขายหมูบนไหล่ 50M ของลูกก็ดิมันไม่ใช่ของผม ขายไปก็ไม่คุ้มป่ะมันของแรอ่ะ มันเป็นของ 100M ก็ไม่ขายเว้ยเฮียมีไม่กี่ตัวในเซิร์ฟ ของ limited อ่ะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมลงละ ขอบคุณทุกการ support ครับ <coughs> เดี๋ยว raid ไปให้ <coughs> เอ้ยพวกดูไว้ก็เล่นแต่ฮอน เอ้ยเล่นแต่วาโลไอ้เหี้ย